สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของลาวพัฒนาบนนะคะ มันเข้าตัวกลับนะคะ แต่ว่าทำไมแอดถึงให้หนึ่งสี่เข้าบนนะคะ เพราะว่าแอดก็บอกอยู่ว่าหนึ่งดับหลักหน่วยทั้งบนทั้งล่างนะคะ มันก็เลยเข้านะคะหนึ่งสี่เข้าตัวกลับนะคะ ก็ถือว่าถูกเนาะ ออกหนึ่งสี่นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ สูตรเนี้ยมันใช้หลักสิบอะสามตัว แต่แอดทำเผื่อนะคะ เป็นเลขเจ็ดเพิ่มขึ้นมา มันก็ไม่เข้า เพราะฉะนั้นแอดขอตัดนะคะ งวดนี้แอดก็จะทำแบบเป็นสามตัวให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปเทียบกับสูตรอื่นเนาะ นี่นะคะ บนเข้าหนึ่งสี่เนาะ ส่วนล่างออกสี่หก ส่วนแอดไม่แน่ใจว่าแอดเน้นหลักหน่วยให้บนหรือล่างนะคะ แอดเน้นให้สี่กับหก น่าจะเป็นล่างนะที่แอดเน้นให้สี่กับหกเนาะ แต่บนนี่แอดมาเน้น รู้สึกจะเป็นเลขหกละมั้งหลักหน่วยนะคะ แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ แอดต้องขออภัยด้วย แต่ก็ถือว่าเข้านะคะงวดนี้ที่แอดจับให้ทั้งอย่างนี้ เพราะว่าแอดต้องการแบบให้เลขมันใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเลขหกตัวเนี่ยมันออกชุดเดียวกันก็คือทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ เนาะ แอดก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ เพื่อเสี่ยงเนาะ ลดการเสี่ยงนะคะ อ่ะ มาดูของงวดนี้นะคะ อ้าว แอดลืมคำเตือนนะคะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel สูตรนี้เข้ามาแล้วทั้งหมด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะคะ หลุดหนึ่งงวดนะคะ ที่ออกเจ็ดเจ็ดเนาะ งวด งวดถัดไปนี้ก็คืองวดที่จะถึงนี้นะคะ เป็นงวดที่แปดเนาะ เอามาดูวิธีการคำนวณนะคะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสี่ สี่คูณสองได้แปด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะคะ ก็จะได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะ งวดนี้อาจจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ สองบวกหกได้แปดอ่ะ นับเรียงตัวถูกต้องแล้วค่ะ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ มาดูงวดถัดไปนะคะ พอดีแอดเช็คสูตรนิดนึงก็เลยนิ่งไปนะคะ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยนะคะ วิธีกำหนดตัวเลขเป็นยังไง อ๋อ อันนี้เรียงตัวนะคะ อันนี้บวกหนึ่งนะคะสูตรนี้บวกหนึ่ง อันนี้ x บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้ หก บวกกับสี่ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อืม หลักสิบงวดนี้เด่นเก้าศูนย์หนึ่ง ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ส่วน ส่วนหลักหน่วยเดี๋ยวแอดขอไล่นิดนึงนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด แล้วก็บวกเป็น แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง อืม สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเลขมาใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวมาดูสูตรที่สามก่อนเนาะ อ่ะสูตรนี้ แอดบวกผิดนะคะ อันนี้ต้องเป็นเลข เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ อันนี้แอดก็บวกผิด แอดลืมดู มันก็จะเป็นสี่แล้วก็ห้า แต่ว่ามันก็ผิดเนาะ ผิดทั้งสองงวดนะคะ มันออก หนึ่งสี่นะคะ งวดนี้ ลองมาดูงวดนี้นะคะ อันนี้มันใหญ่ไปมั้ง อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ใช้หก บวกสี่ได้ศูนย์ ลบหนึ่งเป็นเก้า บวกอีกสองก็เป็นสอง บวกอีกหนึ่งก็เป็นสาม เนี่ย หลัก หลักสิบบนมันเด่นที่เก้ากับศูนย์นะคะ ส่วนหลักหน่วย หนึ่งบวกเก้าก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็จะจับคู่ได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง แล้วก็สามสาม อืม วันนี้เลขล่างกับเลขบนมาใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าเน้นนะคะ ชุดเน้น เลขเหมือนกันทั้งสามชุดเลยนะคะ แอดว่า แต่เด่นของบนนะคะ มันเด่นที่เลขเก้า หลักสิบนะคะ เด่นเก้า เก้ากับแปด แต่เด่นมาก แล้วก็ศูนย์ เก้าศูนย์นะคะ แปดนี่เผื่อ นี่น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ แปดเก้าศูนย์ ชุดนี้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ ชุดนี้มันก็จะได้ ส่วนหลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วย แปดเก้าศูนย์ หลักสิบ แปดเก้าศูนย์ เด่นที่เก้ากับศูนย์ หลักหน่วย หลักหน่วยมันก็แปดเก้าศูนย์อีกอะค่ะ แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะคะ แต่แอดไม่รู้ว่ามันจะเน้นยังไงดีอะ หลักหน่วยกับหลักสิบอะมันตรงกันกับชุดนี้นะคะ มันเน้นยากมากเลยอะ เอาตัวไหนดีเนี่ย หลักสิบ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน หลักสิบมันเด่นที่เก้ากับศูนย์ แอดก็จะให้อย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เห็นไหม อืม แอดไม่รู้จะสรุปยังไงนะคะ เลขมันชนกันแบบนี้ ถ้ามันจะหลุดมาก็หลุดแค่ หลักหน่วยนะคะ ถ้าจะหลุดมาก็หลุดแค่สองกับสาม ไม่ถึงสี่นะคะ มีแค่นั้นเอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หลักสิบเด่นที่เลขเก้า เก้ากับศูนย์ หลักหน่วยก็เด่นที่ศูนย์กับหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ แต่เด่นมากที่สุดก็คือศูนย์กับหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นสองตัวนี้นะ อ่ะ ก็ ส่วนพวกนี้นะคะ ที่ตัวชนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเด่นที่อันนี้มีสามเลยหลักสิบเนาะ เด่นที่เก้า กับศูนย์ หลักสิบนะคะ อันนี้มันจะเด่นที่เลขศูนย์เนาะ ศูนย์แปดเก้าหนึ่ง ก็ มันก็จะตรงกับชุดนี้นะคะ เนี่ย ศูนย์แปดศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่แอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหม มันจะตรงแค่ชุดนี้นะคะ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง อีกชุดหนึ่งก็ หลักสิบเป็นเลขเก้า อีกชุดหนึ่งก็ชุดนี้นะคะ หลักสิบ เก้ากับศูนย์ มันก็จะได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เนี่ยที่แอดบอกว่า ถ้าหลักหน่วยมันเกิน แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็มี ก็เลยมาก็คือ สอง กับ สาม เนี่ยค่ะ อย่างมากไม่เกิน สาม นะคะ น่าจะเป็น สี่ แต่มันเด่น เด่นมากที่สุดก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ ถ้าหลุดก็จะเป็น สอง สาม นะคะ มีแค่นี้นะคะ หลักหน่วย จะรูดเลยก็ได้นะคะ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ อ่ะ เอาชุดนี้ดีกว่า แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ